พี่น้องน้องไม่หลายกระดอกกระเดือสวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับแต่แล้วบ้าวดำครับ
ตัดหน่อไม้กันเด้อคือสาวเฉิมบ้าวันละต้องแผงไว้ที่จริงเห็นทุกมือยุต้องบ่ตัดค่ะแผงไว้อย่างพี่น้องสิเอาไปเฮ็ดบุญน้ำพี่มอนสิไปร่วมบุญพี่มอนก็ว่าเอามาโลดเด้อสาวเฉิมพี่บ่เอาพี่ฟรีดอกพี่สิให้ซั่นเฮาก็อยากไปร่วมบุญน้ำเบิ่งดูพี่น้องสิเอาไปเฮ็ดหยังติแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดหยังล่ะเนาะเฮาสิเอาไปเป็นรถกระบะพุ่นน่ะมื้อนี้นะเฮามาอยู่กอดสาวเฉิมน่ะเอานอแรกเลยค่ะตอนซ้อนกระดอกกระเดือก
นอนแรกแข้งมัน
แต่ว่าปาดทั้งสี่ต้องระวังคนขม อืม รอบนี้จะเอาน้ำใหม่ไปเป็นทางเลย โอ้หมดเด็กสายแนวกับประมัก
นี่
ประมักหมดเด็กสาย
มาหมักแห้งเละ มาหมักแห้งมา
เอาผ้าอีโตมาหาน้ำเด้อสิฝันออกไปให้น้ำ อืม อันเขาบ่ตัดดำนี่มันก็สิบ่อันนั้นดิ อืม
สอง
สอนกระดอกกระเดือกไปพี่น้องมันเบิ่งซอยมันต้องเสียไหม
มามามาสามสิบแล้วนะครับรอลุ้นกัน
รอรุ่นเด้อละเฮากะซื้อตัวดีตามน้องไม่บ้ามือเนี่ย
เออเอาเลยเอา
เอามา มือนี้พี่น้องอยากถือ พี่น้องอยากโชคดีหาเบิ้งน้ำตาเสริมด้าแล้วเสริมสิไลให้เบิ้งมาจากเนาะหาไปเบิ้งถ่ายคลิปรับรองเลยเลยว่าพี่น้องต้องโชคดีแน่นอนมือเนี่ยค่ะ น้องไม่เขาต้องให้โชคก่อโชคก่อมานอยู่แล้ว ไม่ต้องนับไปเลย เธอถ่าไปนับตอนสุดท้ายเลยเฮา อืม โอ้ยบ่เอานอหน่อยด้าสินับถ้าเป็นนอแบบนี้ด้า
เอาเตนอที่เขาตัดเลยครับ
แมน
ไป
สิบ่เอานอหน่อย
ไปทางไหนพุ่นโค้งทางนี้
เดี๋ยวอืม อืมโอ้โห
งาม
เบิ่งค่อยๆจะมาเก็บที่หลัง ในกลางกอกคนว่าข่อยเคยเห็นอยู่เปล่า
นอนนี่เด้
ไม่ได้ขึ้นบ่นี่อันนี้เอารถเด้อนี่เด้อ
เอารถเอารถนี่
หมดเลย ร่วมบุญร่วมงานกัน พี่น้อง เบิ่งก่อนว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังแน่ ถ่ายตัวอยู่ไสเนาะบัดนี้เนาะ อืม อย่าเอาเสียมมาก้นออกเด้เนี่ย
เดี๋ยวก็กล
โอ้เอา แล้วค่อยมาฟันออกได้บ่ค่อยบ่ไหวพลังบ่พอ โอ้โห
อืม
พี่น้อง
นี่
อื
งามเลย
ม อหย่างอีหยังกระดอกกระเดือกอยู่กลางกอกกระเมนบ่อน
แหนงไง
อืม อืม อืมโอ้ ยากบ้าม แต่นั้นไม่ค่อยจะอาบน้ำไม่ไหว มันสิขายโพด อืม
นี่นอนนี่น้ำ บ่หน่อยเด้อนอนใหญ่อยู่เด้อ
อืม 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 โอ้ โห
อืม
ผู้ด่าเพิ่งสามน้องหนึ่งด้วย
สามนอนเบิ่งน้อยอีก ก่อนไหนก่อน โอ
โอ้โห้โอ้โห
ก่อนนี่นะ
เอาต้นมันมากล้วยคอยสุก
ก่อนนี่นะโอ้ เตรียมเลย อ้อมก่อ
เอาใส่ก้อนมาในบัง
หานี่ก่อน เก็บตัดเลย
ซอยข่อยแน่ มันสี่กับสิเอารถเนี่ย
เอาเลือดเถอะเอาเลือดนะทำนี่นะ
เอาไปเป็นสารแกงตุ๊ปุ๊อ่อนๆนอนนั่งดินค่อยออกมาใหม่เด้อโอ้ ไงกระดอกกระเดือบะ คอยอ่อนซ้อนเด้ไปแต่พี่น้องมาเบิ้งแน่ อืม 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 โอ้บุญนะนอนรุ่นไหนอีกนี่เนาะ
แม่นนั่นละ
เฮ้ยอยู่ในใบไม้นี่บ่แม่นหน่อยๆเด้อ เอาไปเฮ็ดอันนั้นจากมือเถอะ ให้อันดินซ้อยกันนะ
เอามาใส่นี่วะ
ของคอกหัวหนามาเทไปน้ำอ้อมเนี่ย เนาะผู้ด่าเพิ่นโป่งมาได้ไก่เลยดิน่ะอันนี้เกิดได้น้ำต่อเฟียงอันโอนยังก็ อันใบเพิ่นเนี่ยเอามาถมไว้น้ำให้เพิ่นเกิด เดี๋ยวปัดกันเพียนเอา นอกเหนือจากว่าสายพันธุ์มันจะออกทั้งปีแล้วเขากับเพียนไปน้ำ มันสั่นมันกับบ่ไหว
อืม
อืม
พี่เอาเลยนี่
อืม
โอ้เกิดเต็มเลยบุญ
ดูพี่น้อง ดูกำลังนอนปุกตุปิพุ่นนะ น้องสิมันหันบ่มีหยังกินปานใด คันบ่อัน รุ่นนี้แน่นเนาะบำเนาะ มันจะมีแต่แก่นโพด อืม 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 โอ้มึงดูมึงดู น้ำกระดอกกระเดือก เอาเลย ไปเลยจังสิมันจะบ่ขึ้นแบบนั้น นี่คือแบบอืม อืม
นอนพุ่นดิ
นี่นี่นี่
โอ้กำลังเกิด
นี่จังสิ เอาไปรถจังสิให้เพิ่นขึ้นไหม เพราะว่าน้องมันหัน
พุ่นดิ
น้องที่นี่มันจะอยู่แบบว่าอหย่างก็เขาเอิ้น
อืมนอนอย่างรถ
วางที่ว่ามันแรงอะพี่น้อง ละ แต่ว่าบ่แม่นเพิ่นจะบ่ใหญ่ดิเนี่ยมาใหม่คันเพิ่นยังบ่ตายน่ะถือฝนน่ะโอ้มันคืนคือเก่า อีหลี
อืม
เนี่ยอยากได้ดินมาถมจังมา ว่าสิซื้อเป็น พี่น้องก็สิว่าอยู่จะว่าเป็นสามปีล่ะคือว่าล่ะพี่น้อง ถ้าเสริมก็เว้าอีหลีแต่ว่าดินเพิ่นก็บ่มาให้อีหลีดิสั่งไว้แล้วเด้ค่ะคันได้ดินบ่งามเฮาก็บ่รู้จะซื้อเฮ็ดหยังเนาะเอาบ่เนี่ยบ่ นี่นะ
เอารถ
สารแก่คือตุปุดีนี่เนี่ยมึงดูค่อยเอาดูเนาะเนี่ย บ่ไหวดอก โอ้ นอนนังดินเนาะ เนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นก่อนฮู้
อืมเอาไว้ใช่
ฮะ
พี่พี่พี่
บ่เกิดอาทิตย์หน้าเด้อน่ะเด้อ
นี่เตรียมเลยครับ
มาเบิ่งต่อนี่ดูป่ะเนี่ย
อีกครับตอนนี้อีกตอนนี้ โอ้โหเกิดมาเตรียมเลย
เกิดหลายหลายพี่น้องผู้ดาไปเอาขี้งัวมาใส่ เพิ่นว่ามีดินออก นี่จังสิจะบ้าสิตายเด้อนี่เด้อคุณนายจะขึ้นมาได้คือเก่าหั่นน่ะอีหลี
พุ่นเนี่ยกำลังขึ้นเต็มกลางกอเลย
โอ้ยน้องนี่จะเอาเงียมได้เบิ่งคอยไปทางนั้น
เอาเงี้ยเนี่ย
อืมก็มันงามค่ะ
พี่อีก เอานี่ก่อน
นี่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 
ใส่
มันงามค่ะ อ๋ออยู่เท้าเขาดีเด้อบัดเนี่ย ดูตากตากคันมันเพิ่นไม่ดีเอานอนก็ตั้งโยนไปก็ตั้งก็โดดีเด้อ
อ้อมกว่ามาเลยนี่ดิเอาเลยนี่ โอ้เสือเบิ่งทั้งลมอีกแล้วเบิ่งนี่อีกพูดน่ะ
อืม เออจังว่ามันบ่มีดิน ถ้ามันมีดินนี่
อ้อมมาพี่
ว้าว
อ้อมมาพี่
น่ะ มาทายไปข่อยเบิ่งนี่เด้อบังนี่นี่ก็บ่แม่นน้อยเด้อนะคันเปิดออกเบิ่งนี่ นี่ เห็นบ่เขาเอาเขามีดินเอาใบเพิ่นมาหมักหมมเอามันก็ออกแต่เก้าพี่น้อง ขี้ฝุ่นมันหลายๆอยู่คอกหัวหัวบ่มีดอกแต่ว่ายังเหลือขี้อยู่ โอ้บ่จำเลยอยากตัด อยากตัดจนจำบ่เด้ อืม หมดพลังนี่ อืม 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 อ่ะ อืม
นี่ เอาเลย
นี่เขาอยู่กลาง เขาก็สิตัดหมดเลยยังมันหมดดื้อ ขี่เพิ่นหาโอ้ยน้อยเห็ดเห็ดน้ำใหม่ออก เห็ดไผ่ดอกเพิ่นเอิ้นว่าแม่นเห็ดน้ำใหม่ เห็ดไผ่ออก นี่จังซี่สั้นๆเนี่ยไปแกงนะคะสิแซ่บ
โอ้ยใส่รถอยู่ เอานับ
หนึ่ง สอง สิ้นสุดที่ตรงนี้ด้า เพราะว่าไอ้บ่ตัดเพิ่มสาม นี่ว่าแบบ
เนี่ยอยู่ไหม
จะนับผิดเด้มันสิบ่แม่น สี่ เอานอนนี่ลงก่อนกัน ห้า แม่นบ่
แม่น หก
หก
รูปไปให้มันพุ่นอีก
เอาบ่ได้บ้าเลยเด้ เฮาอยากซื้อ
พุ่นดิ รูมอีก
โอ้เนาะ
สามเนาะ
โอ้ยส่งกับพ่อส่ง โอ้ขออีกนอหนึ่งซะ หนึ่ง เห็นแล้วว่าตัดปัสสาวะเนี่ยนอหนึ่งน่ะ
เอาอยู่ป่ะ
เออเอาอยู่เพิ่มอีกนอหนึ่งก็ได้ยังไม่ได้สิ้นสุด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวหมดหมด
เท่าไหร่แล้วค่ะ
เท่าไหร่ละ สองสี่หก
หก เจ็ด แปด เก้าสิบนะพอนี่เอาสิบซะ
ก่อนนี้สิบ
อีกนอหนึ่งอยู่ลืม
นี่บ่นอที่สิบ
อืมนอที่สิบ
นี่สิบ
มาได้สายยมกัน
นี่บ่ถ้ามีสวนไผ่รถเข็นอยู่สิบ่
เออ ตัวสีมีจากซี่หาก่อนเนาะ ฝนตกเลยเด้ปะเนี่ยฟังอีกก็ได้ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้าสาวสิบเอ็ด อีกกันนะ มันละไม่บำเขาสินับผิดเด้ นับผิดชีวิตเปลี่ยน สาวสองสาวสาม สาวสี่สาวห้า โอ้ยส่งกับพ่อส่งโอ้ย อืม สาวหก สาวเจ็ด สาวแปดว้าย คือสิมาแม่นกระดอกกระเดือแท้ หาอีกดู ไปอย่างคือว่าสาวแปดแม่นบ้าง
เอา สิซื้อสักแปดป่ะ
บอบ้านเลขที่พี่หมอนมันจะเฮ็ดบุญไง
เออ
หนึ่งสองแปด
โอเค
อ้าว
ตรงแล้ว
โอ้ย โอ้ยหนึ่งสองแปดพี่น้องน้องไม่ได้สองแปดว่าดีโอ้ยยังมาตรงกันกระดอกกระเดือแท้ว่าแม่นสิแม่นดวงไงดวงเฮงเขาระบบเนี่ยค่ะ อ๋อ อ๋อพ่อก็ได้ปลาแดกไปร่วมบุญว่าจะไปไปต้มพ้นมาไม่มันต้มแล้วพอเดี๋ยวนี้นะ เอออ๋อหอมนี่นะปลาแดกโต
อันนี้ปลาแดกตำ
อันนี้ปลาแดกต้มป้นอันนี้ปลาแดกตำ
เอออันนี้ปลาแดกตำเออ
ปลาแดกบ้านเขาเนี่ยพี่น้องพุ่น
นี่ตำด้วยนั่นเอง
สองถังตาเสริมก็สิเอาน้ำปลาแดกใส่แกงน้ำเกินน้องไม่เอาใส่หนีรถบัง
ใส่นี่เลยใส่นี่เลย
ก็ไปขนขึ้นรถหน้า
แมน
สิบ่เหียบ่ละบำน้องหวงบ่
บ่เหียบ่เหียมันกว้างอยู่กว้างอยู่
หวงอยู่ล่ะ
นอกกว้างอยู่เออ
นอนยาวๆสิบ่มีปัญหาดอก นอสั่นน่ะตีน้องแม่เนาะ
แม่นมาสันมันเสียเฮีย
อืม ใส่ขิงก็ได้ที่จริงนะ อือ
โอ้บ่ออกเลยว่ะ
บ่ละ
บ่
จะไปเกียนซอยกันอยู่พุ่นล่ามค่อย เกียนให้เพิ่นแล้วก็
นั่นละ
ต้มต้มแล้วก็ผู้เคียนกับเคียนแม่ครัวเพิ่นก็สิหลายอยู่ดอกเนาะ
อันนี้พอดีเลย
อืมเต็มรถกระบะเนาะโอ้เต็มรถช้าเลย
โอ้ออกไปดีเยอะ
ปลาแดกพร้อมเด้อโอ้ว่าสิเอาผักขาไปน้ำพุ่นนี่น่ะ
เออปลาคาตัดปลาคาไปน้ำเนี่ย
นี่หลี
ปลาคาก็ตัดใส่ถุงใส่ถุงเลยเพราะว่ามันเนี่ยนั่น
ตัดบ่ได้รีแล้วตัดใหญ่ๆรถใส่กระสอบรถ
เออแม่นบ่ต้องรี
ไปไปพุ่นคนมันบ่อึดกะบ่ได้ยากดอก เนาะ
อืม
โอ้ อืม โอ้พี่น้อง สาวแปดเนาะ
แปดนอครับ
สาวแปดเนาะต้องเอาไปตัดเปียมึงดูปุ่นนะฮะ อืมอยาก ไอ้หยังก็เพิ่นเพิ่นก็บ่อึดบ่อยากดอกพี่น้องแต่ว่าหยังก็ ความเฮาว่าเฮาอยากไปร่วมเนาะฮักแพงกัน เพิ่นก็บ่ได้ว่านั่นดอกซื้อเอาก็ได้อยู่แต่ว่าบ้านเฮามันหลายเฮาก็เอาไป หาไปนำแบบเทื่อเพิ่นอยากกินของลาว เพื่อเพิ่นเฮ็ดของลาวกินแกงเฮ็ดแกงหน่อหมอกหน่อไม้ขัวหน่อหมอกหน่อไม้น่ะเนาะเธอว่าบ่
แม่นครับ
อืม เพื่อได้นะ ก็ไปร่วมบุญน้ำพี่มอนแล้วก็ว่าบ่ให้อันนั้นดอกอันเฮาอันอยากไป บ่ให้อันเอามาให้ฟรีๆดอกเพิ่นสิ อันนั้นแต่ว่าเฮาก็ต้องไปร่วมบุญน้ำเพิ่น ไปเพาะไปทานเพิ่นเอิ้นได้บุญน้ำกันตัวประเทศบุญใหญ่ ตัดบ่ไหวผู้นั้นนี่นะ ขานะ ก็เอาไปให้เพิ่นหมดเด้อใส่เข่งเขาก็ลิบ่หยังอีก ก็ว่ามันสิเหี่ยวบ่สะดอกเหี่ยวก็สิเหี่ยวบ่หลายดอกนะบังนี่ก็จะเอาหมดอื้อ
สูงสูงเดี๋ยวก็ตัดลงมา
จั่งใดก็จะเอาหมดข่อยบ่ได้อยู่บ้านพักขาข่อยก็จนเหงาหมด คุณน่ะนี่ล่ะเด้อค่ะพี่น้องเสริมก๋วยเตี๋ยวไว้ซะนี่ล่ะ อาบน้ำอาบไหนล่ะคุณล่ะค่อยจะไปบ้านพี่มอนมือเนี่ยค่ะไปเฮ็ดอัน ยังก็เฮ็ดเวียกซอยเพิ่นเล็กๆน้อยๆก็ยังดีบัดเทื่อเพิ่นมีเวียกแม่ครัวเพิ่นก็หลายก็ยังอยู่แต่ว่าก็สิไปร่วมบุญน้ำกันเนาะค่ะค่อยไปพบพ่อกันข้าวเช้าก็สิไปกินพุ่นล่ะมื้อนี้ เพราะว่าแล้วสิตัดหน่อไม้ไปก็สิไปต้มไปหยังเพื่อสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะได้หน่อไม้แล้วก็ได้ผักขาได้ปลาแดกได้น้ำปลาแดกเนาะค่ะไปร่วมบุญน้ำพี่มอนเนาะค่ะท่านใดก็ฝากเป็นกำลังใจและการร่วมอนุโมทนากับเพิ่นน้ำเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
บายสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องนะคะ